สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ป๊าดโถ
เออ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมากินสม
บายดีปะลุง
กินส้ม
น้ำกันพี่น้อง
ก่อนบายดีปะลุงก่อน
มะม่วง
เอฟ ซี เซาซุย
เอ้ย
กินส้มมะม่วงเด้อ
เอ้ย
โอ้ยเจ้าหน้องก็ง่ายหลัง
ทุกท่านเด้
มา
ลงอีก
อมากินสมน้ำกันเด้อพี่น้อง
ต้นนี่
เออ
อืมเว้ย
โอ้ยเจ้าหน้อง
เอา
ใส่เสื้อยายเขียว
ผมบอกเอาหนึ่ง การลงอีกหน่อย เอาอีกหน่อย โอเค
เจียวหวานบ่
อื
ไม่ใช่น้ำตาลเหรอ
ม
ใส่แล้วผักใส่โบราณ
เต้
มาเด้อย่า
ใส่
เต้
ลืมห้องเลย
ช่องบวก
เต้เอ้ยหันมายิ้มดูเต้
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เต้
ยิ้มหวานก็อยากกินขนม
เขาอยากกินช็อกโกแลตนะยิ้มหวานยิ้ม
ว้าเฮ้ยมีบ้าเอ้ย
<laughs> พี่บ้า
เราเรื่องกินเนี่ยมันห่วยกันโลก
จบจะบ่าได้ก็บอกกันว่าพี่บ้าเอ้ย
อืม กินเนี่ยมันห่วยใช่
อย่าเห็ดของติว บ่เห็ดลูกของติวสิฮักเด้อลูกเด้อ
อืม
บ่ฮักคือบ่ขึ้นไปนั่งลูก
อืม
หืม
กินหลายมื้อ
ไม่หยำไม่หยำใจเย็น
ทานยำเนาะ
อืม
บ่เป็นไหพี่น้อง ไหวันวันว่า เอฟ ซี สั่งบ่คือบ่ไปเบิ่งช่องเพิ่น
อืม
เอฟ ซี บ่มักบ่เอ็น
นอนให้ นอนให้อยู่เบิดคืนเมื่อคืนพี่น้อง
เอฟ ซี บ่มักบ่ได้ก็ให้ตีเขามาเพิ่นว่าคันสิเว้าอยู่ช่องเจ้าของผัดบ่มีไผเบิ่งเพิ่นว่าได้
แมน
บ่มักบ่ได้ก็ตีเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิเปลี่ยนเพิ่นสิปรับปรุงตัวเองเพิ่นว่า
มิดเหรอ
อืม มิดแล้วบ่ว่า บ่ตอบบ่เติมอีก
อืมมิดนะ
บอกนะบอกเลยพี่น้อง เราเป็นสื่อซะบ่บอกหรอก ไปจะวันนั้นก็ว่าพี่น้องเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
คนเฮาคันคนสิคันสิดีแท้ล่ะบ่ต้องไปหาเว้าผู้นั้นผู้นี้ดอก บ่เป็นก็สิบ่เว้าไผไผจะบ่นั้นก็แล้วแต่
ไอ้แม่มะนาว ไอ้แม่
เอาออกให้ผม
พักเดิดเตอร์
เออครับอยู่หันแหละเออครับรถอยู่หันแหละ
จังใดก็พัก กดไลค์กดติดตามบาเบนในเด้อผักซองบาเบนในเด้อพี่น้อง
อาทิตย์เขามาพี่ มาแล้ว พี่เขามานำ
เมียผักแทน
เมียฝากแทนเว้าบ่
พอบอกตึงตันใจแห้ง
เว้า
อืม
อื
เป็นผู้ชายที่มันตาออก
ม อืม ไม่ก็ ไปเลย
ผู้ชายก็หายเป็นกันนะ
ผู้ชายก็มีหัวใจคือกันไหม
อืมผู้ชายก็มีหัวใจอยู่
อ้าว
ของกับมนุษย์คือกันเนาะ
อ้าวตั้งทีเบา
อืม
อ้าวอ้าวตั้งปี นั่น
ผมเป็นเอเลี่ยน
เบาเบา
ผมเป็นเอเลี่ยนนะ
เอเลี่ยนบ่หายได้เต้นอย่างเดียวเอเลี่ยน
ดูกันน้องกัน
อะไรเดี๋ยว ว่า
ย่วยไปย่วยมาเอเลี่ยน
อ้าว คือปีนั่น เรา เออกินน้ำ
จะได้แต่เค็มผลเนาะ
เอาน้ำผสม
เอาเขาพูดเดี๋ยว
ใส่น้ำตาลเพิ่มบ่
เค็มมาเยอะดิ
เออ
อันนี้
กำเบิด
อันนี้กระเป๋ากระเป๋าไปเอาน้ำตาลก็เป็น
กัน ขับรถ
มาชมมันก็นอนไว้
เข้าไปครับ
หมุนบนนะ
บอก เคยขับรถมัน
เอาเลย
อุ้ยตัว
นะเกือบตกเตียง
ครับตั้งปีอะไรครับ
เกลือแม่นจะได้เกลือแม่นไม่ได้กินจะได้
มันไม่นะครับไหน ไปครับตั้งปีอื
กดง่ายเงือกนะบ่
อืม
ม อื
เดี๋ยวแม่นได้ลงนอนนอนโรง
ม
สูมตานอนแล้วมัน
พยาบาล
Let's go
สูมตานอนแล้วนอนบ่หลับ
ออกได้ เพื่อนเท่าบ้า
นอนเดึกโพด
เอ้ยไอ้ไก่ไก่อ้า
ตื่นมาก็พอดีสิบเอ็ดโมง
เออ
อ้า
เอาแวกกับมัน
อ้า พี่ก็เคยค่ะ
อ้าว เนี่ยยางมาไม่ยัง
เอาพี่เดียว อ้า
น้องแวกกับสร้างหน่อยพี่น้องต่างกันพี่น้องเลย
ถ่วมบ่กากก็สิถ่วมเจ้า
เอาอาปิดหาเร็ว ฮะ
มันบ่แดดบ่
พี่ก็เคยน่า
มันบ่แดดบ่ออกไปนั่งอยู่หั่นน่ะ
อ่ะ
เออ บอกว่ากันแดดบ่อยู่หั่นน่ะ
ต่อเติมความหวานอีกบ่น่ะนะต่อเติมอีก
อืม อ้าว
อ้าวเอานอนกินนะพี่น้องบ๊ายบายนะไอ้โด เดี๋ยวจะพากันกินดิอย่าพากันนอนกินนะลุกลุกลุกมาพี่พี่ มันแดดเอาไว้ไหม เข้ามาเข้ามา เข้ามานะ
หมากบางใหญ่รอบหมากน้อยๆบาดกากไปเบิด
อืม มา
ดอกกากขยะได้เด้อ
ลุกนะแม่ลุกนะแม่
ทำบุกิเดียน
อ่า
เลยจบกดมาแต่ว่า
เป็นยังครับเป็นยัง
โอ้
แล้วบอกครับเป็นยัง
จุกแล้วจังบอก
เอ้า
หืม
จุกแล้ว
พ่อข้าเป็น
ว่านี่ก็จะเพื่อนกับสี่เหลี่ยมถ้าพี่น้องสี่ห้าความที่
โอ้
ว่านี่มันก็บ่เพื่อนสี่เหลี่ยมซื่อๆแล้ว
บ่แดดบ่อยู่นี่นะ
บ้าขึ้นมังม่วง
ว่ากระแดดบ่
เอามาจะต้นนะ
ได้อ่ะ
ต้นกลางตรงแล้วแหละต้องขึ้นต้องจับกล้องเหยียบไม่
ได้อ่ะได้อ่ะ
แดดออกเนาะ
ดอกลั่นก้อยลงเกือบมันตก
ฮะ
อ้าวขับรถเลยพี่น้อง
เป็นไงเนาะ บ่จักจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับป้านั่น
บอก
อืม ให้เก็บทุกวิธีทาง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มซ่องบ่เบ็นพี่น้องเลย
นี่
เอามาเบิ่งมาส้มให้เพิ่นแหน่พี่น้อง
แบบว่า บ่เว้นก็เป็นคนที่หาธรรมชาติและบรรยากาศนะพี่น้องบ่เว้นที่ถ่ายแบบ
เมื่อวานนี่ก็ไปแบกกันอยู่
หลายอย่าง
ตามบุญ
บ่ว่าสิเป็นไทย
ตอนนี้กำลัง
พี่น้องเอ้ยจนว่า
ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นหนุ่มหน้านอนหนาวเลยแหละ
บ่ว่าสิถ่ายกินนะพี่น้องถ่ายไป
เจียวไข่พี่น้องเอ้ยจนเหนื่อยเมื่อวานนี่
ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องเลย
ไปแบกกันอยู่กลางบุญเป็นจึงเป็นจอกมันที่ว่า
ว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนบางทีก็ สภาพบรรยากาศก็บ่คือกันพี่น้อง
มันนี่มันนี่มันนี่บังหามบ่ไปอีกบ่ฮะบังหามบ่ไป
บางเทื่อก็ต้นไม้ก็มีเป็นบางชนิด
พังพังถามนี่ โอ
อยู่แถวห้มู่บ้าน
ย
อยากกันเป็นข้าวลงไปบุญบ่
มาดึงเสือไม่ใหญ่พี่น้องเลย
ก็จักคน
เอาแต่สิเฮ็ดพี่น้องไอ้ปลาลุงเลย
เป็นหมู หมูตัน
หมูมา
จะวางนะ
เป็นได้ไข่แล้วบ่เข้มมัน
พังพังพังถามหน่อยถามพังถามหน่อย
ฟังเพื่อนเพื่อน
บังหามบ่ไปบุญบ่โอ้ ไปไปไปบุญเด้อ
กินมือดู
ไปบุญบ่
ไป
ไป
เอา
ไปบังหามอยู่ไปอยู่
ไป
ไปไปเดี๋ยวไปได้ผานางกวักเมื่อวาน
ไป เอาไป
ไปดึง
ไปจับหัวผานางกวัก
เตะกับไป
รุดบ่
บ่ได้รุดแล้วไอ้ใจบอกว่าสั่นให้ตั้งไว้อีก
เต้ไปบ่มาไปไปมายิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่งดูใครจะไปน่ะ
ตั้งผูกโลด
เตะ
พากันมานั่งนั่งยิ้มให้ปลาลุงเบิ่งดู มามามายืนนั่งเฮียงกันไว้ มามานั่งเฮียงกันอ้าวไปเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อ
มามามานั่งเฮียงกันก่อน
อืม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 
เอาได้ตัวน่ะบ่แน่นเด่น
โน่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  ห้องกองก่อย กองก่อยกองก่อย เอาไปกินเนี่ยกองก่อยห้องกองก่อยไปซ้อมกินมันมาเอา กินมันมาเอาบ่เห็ด
บ่แม่นมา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  เอา
ทำบริตีอายบ่เลย
เอาไปเลย น้ำเป็นน้ำน้องเอ้ย
เพิ่มก่อน
หัวหมดที่ อยู่นี่แหละ
กับปันเป็นใส่ก่อน
ก่อยมา
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เจ็บ
กับปันนักๆเนาะ งานได้อยู่หานผู้เดียว
เออเออ
มา
มาพี่
ลอยมากินมักม่วงน้ำเบ้าใจสาวสวยว่าเบ็นไปน้อง
เขาหลอกไว้นี่ไปใช่
จะกินเบิดแล้ว
ตกนะลูกตกนะ
กินปูปูป่ะ กินปูป่ะ
สาวจอดบอกคิดมือชวนเจ้าไป
กินแต่มือนี่
แต่
มือมือมือบุญเลย
เออหมู่บุญบ้านนั่นนะ
อืม
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นบ่ได้บอกแห้งเลย แฮมเจ็ดค่ำเป็นมือตั้งแปดค่ำเป็นมือทอดบ้านตักบาตร
เฮ้ยเฮ้ย โทรศัพท์ข่อยอยู่แถวนี้
เด้อจอกกันเด้อ
โทรศัพท์ข่อยอยู่
จะได้ปตีหมูให้หนัง
เฮ้ย
ไม่
กล้องคอยนะรับกล้องคอยนะ
ได้
เบิ่งฮะ มันไปเห็นยังขนาดเบิ่ง
เอากล้องคอยนะจังหวะ
สันขามันจากบาทก่อน มาแม่
บ้า
เบิ่งมันหนีสันขามันจากบาทเบิ่ง เจ้ามันกะขาเบิ่ง
อ้าว
หือ
อ้าว
ไปอายแท้
มันออกมานำ
หมุนออกมานำ
อิ่มเลยพี่น้องเลย
อย่าเฮ็ดไก่สีขาว
มือพักกล้อง
ไปเว้าแบบนี้
มาแม่
ไปเว้าแบบนี้
แล้วพักกล้องวะ
หมดแล้ว
อ้าว
อิ่มแล้วเนาะกินหมดไร
มาดอกกินเนาะ
ไม่ได้ผักแล้วห้องบริห้าอีกเนาะเสียงดังอยู่โอ้แตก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 
เอาแตกเลย มันจะกินน้ำมันจะเอาให้กินไง
หมู กินน่ะ หมูกินเอง
โอ้ย
กินหลายจะเป็นเท่าไหร่มาก
หมูกินเอง หมูกิน
ไปดูนะพ่อลูกเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย
ล้างมือแล้วมาสิพานให้บัด
เออ
นั่นน่ะ
โอ้ย โดยค่ะหน่อยโดย
สาวจอยว่าสิมาบ่มาเนาะบอกไปแล้วมื้อเช้า
อืม เอามาให้ตรงหมอ
เฮ้ยน่านะ
พ่อบอก
เออหมากใหญ่ป้านี่เลย
อืม
บุ้ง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 
โอ้ยนั่นโอ้ย เย็บเด้ กลัวโดนหลดพุงเลย
รถกูเป็นอะไร
รถ
ตัวนี้รถเป็นอะไร
อย่าเหตุมันสิล้ม
อืมตัวนี้รถเป็นอะไร
ป้าถูกจังมือไหวยังไปลูบรถใจยังสั่นเลย ปัญหาได้
ว่านเนี่ย
อียังอันนั้นไง
บุ้ม
นะ
บุ้ม
อะไร
รถเจ้าคือเป็นนั่นน่ะ
บุ้ม
ว่าลุงเบน แล่นเบนนี้เหรอวะ
เดี๋ยวเป็นยัง
บ่มือบักฮามน่ะนะมันได้ยังไปลูบไล่ขาย
เจ้าวัวได้บัวเนี่ยบัวแก
เอาไว้ไปได้แล้วไปบูน่ะ
บอกกอกกอกไปบอกอะไรเสียงเนี่ย
แท้ยังจ้ะ
อันนี้เป็นแบบนี้
หน้ามันบังขี่ไปได้ไปสตั๊บที่หนังเรื่องเบรกว่ะ
มาพี่มาพี่
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสบายดีพี่น้อง
เปล่าเลย
อันนี้ก็จนบ่ได้เมื่อเนาะสิเมื่อยำได้แม่หย่ามาใหายนำ เออเมื่อวานนี่ว่าลูกไผ่สิเมื่อก็มาเล็บเล่เล็บเล่สิหายเลยอะไร <laughs> จะจะพีห่อข้าวสากไรใหญ่คุณพอจะมาหัว ว่าลูกไผ่สิเมื่อแล้วก็มาเบหาย
มือยากมา
นานนานแล้วสิมาหายแท้นี่ถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี